สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกสร้อยชาลินีนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจะมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ พาดข้ามสี่เส้นนะคะ นี่ค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้าย เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สี่นะคะ ได้แบบนี้นะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มาทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับสอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นค่ะ นะคะ จับมานะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีฟ้าไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ ลอดสามเส้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ นะคะ พอเสร็จแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นเส้นสีขาวค่ะขึ้นด้านบนนะคะพับมาด้านล่างค่ะมีเป็นกรวยบอลแบบนี้ นะสอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ เนี่ย นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับเส้นนี้นะคะ สีฟ้านี่ค่ะสอดลงมาแบบนี้ จับลงมาตรงๆเลยนะคะ นะค่อยๆดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จับขึ้นตรงๆแบบนี้ค่ะแล้วก็โค้งลงมาแบบนี้ สอดลงไป นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ดูปลายริบบิ้นนะคะถ้าปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันเราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการสอดเก็บนะคะ นะคะ พอได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับทั้งสองเส้นนะคะสอดบนปลายริบบิ้นกลับไปนะ นะคะ นี่ค่ะ พอเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ นะ พับกลับมาด้านนี้ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะข้ามเส้นนี้นะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะสอดเข้าไปคล้องเข้าไปในกลีบสีเหลืองเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะเราก็จับมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนนี้ค่ะปล่อยลงมานะคะบิดเป็นเกลียวกลับมาแบบนี้นะคะ พับลงด้านหลังค่ะ ข้ามเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เห็นไหม สอดลงในหน้ากลีบแรกนี้ค่ะ ในหน้ากลีบแรกนะ แล้วก็ทะลุลงด้านล่างค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ถ้าไม่ตัดนะคะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกสร้อยชาลินีนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ